สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี วันยาวนะคะ วันนี้ ข้าวเช้าของเราวันนี้ <laughs> กินก็ยังเหนื่อยก็ซื้อมาหลายเนี่ย
วันนี้วันนี้วันที่ครับจักมื้อใด
ยี่สิบเอ็ดได้มั้ยนี่เอามาคืนที่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ถ้ามื้อแลงบ่ได้เพื่อจะได้เปลี่ยนเจ๊หญิงมามาเฝ้านะ
ถ้ามื้อนี้คุณหมอมาตรวจบ่ได้กลับก็สิให้เจ๊หญิงมาเปลี่ยนมื้อแลง เพราะว่าเราก็สิไปหาซักผ้าซักแพร
มันจะเป็นงาน
บ่ได้ซักผ้าอยู่
ไม่ต้องไปเตรียมเตรียมเตรียมอะไรด้วยเพราะมันเป็นงานทอดแจ้งสามวันนะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะไปงานที่อุดร
อุดร
งานอยู่อุดร แต่ว่าตอนนี้รอคุณหมอมาตรวจอยู่
เหมือนอยู่ในอำเภอเมืองนะ
แต่ว่าคนไข้ก็อาการของคุณพ่อวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน คือบ่วิ่งซ้ำเมื่อวาน เมื่อวานน่ะยังวิ่งหลายๆอยู่
ดีขึ้นกว่ามื้อ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าว่านนั้นก็ย่างมื้อแรกเนาะ
ซุมื้อยังบ่วิ่งแล้ว
เขาก็ลุกจากเตียงมื้อแรก มามื้อนี้ลุกเป็นมื้อที่สอง ก็ถามอยู่ว่าวิ่งบ่ ก็วิ่งอยู่แต่ก็บ่วิ่งซ้ำเมื่อวานเลาว่า
อืม
ไคกว่าเมื่อวานอยู่ว่าซั้น บ่เจ็บ หัวก็บ่ปวดแล้ว ก็อั่น หมอ หมอผู้หนึ่งเพิ่นมาตรวจแล้ว แล้วอีกหมอสมอง หมอผู้หนึ่งเพิ่นมาตรวจแล้วเพิ่นถามว่า อั่น อยากกลับบ้านไหมว่าซั้น <laughs> อยากกลับอยู่ครับว่าซั้น <laughs> คนไข้ตอบเอาเอง
อีหลีบ่
บัดห่ามื้อมามื้อแรกหั้นนะพยาบาลถามว่าคนไข้ชื่อหยัง
อา
ตอบเขาแหน่ว่าซั้น ข้อยก็เลยไปตอบพยาบาลแล้วว่า ให้คนไข้ตอบเองค่ะ อยากถามคนไข้บ่ได้ถามญาติว่าซั้น <laughs> บัดมาถามบัดนี้หมอถามว่าอยากเมือบ่ หมอน่ะตอบอยู่ ตอบเอาเองแล้วว่าอยากเมืออยู่ครับว่าซั้น
เออเป็นจั่งซั้นเดะเรา
เพิ่นก็ถามว่า อั่น อั่นยังวิ่งบ่ อั่น ไคกว่าเมื่อวานอยู่ครับว่าซั้น แต่ว่า อั่นยังเจ็บไส ยัง ยังเจ็บนี่ล่ะ เจ็บทรวงเจ็บนี่ล่ะ แต่ว่าการวิ่งนั่นหมอว่าก็สิวิ่งอยู่นี่เป็นอาทิตย์พู้นเดะจั่งสิเซา เพิ่นว่า มันก็สิค่อยเซาไปเรื่อย
แม่นข้อยชอบไปเลย
อือ แต่ว่า อั่น เจ็บช่วงนี้มันก็ช้ำในเนาะ
มันค่อยเซาไปเรื่อยคือกันมันเซาช้าแหน่จักหน่อย
ถาม ถาม อั่น ถามหมออยู่ว่า อั่น มันเป็นหยังบ่ เพิ่นว่าเอกซเรย์แล้ว อยู่เทิงเพิ่นก็เอกซเรย์ให้แล้วมันก็บ่เป็นหยัง บัดมายโสมื้อนั้นก็เอกซเรย์แล้วก็บ่เป็นหยัง ก็เลยถามว่าแล้วเลือด อั่น เลือดในหัวที่มันออกนี่ หมอก็เลยไปเบิ่งว่า อั่น มันไม่ มันไม่เป็นไร มันออกนิดเดียวว่าซั้น
อืม
ไม่เป็นไรหรอกออกนิดเดียวเพิ่นว่า มันบ่ออกหลายหั้นนะมันเทิง
บ่บ่ได้ผ่าบ่ได้ผ่า
เออ มันก็บ่ออกเพิ่มนำ แต่ว่าอยู่เทิงที่เพิ่นส่งมานั่นก็เว้าว่า
มันเลือดออกแต่ว่าก็เลยส่งมาพี้
มันเลือดออกในแม่นก็เลยส่งมา
มันบ่มีเครื่องตรวจบ่มีหมอตรวจ
บัดนี้นี่มาฮอดพี้เพิ่นว่ามันออกนิดเดียว ก็บ่ บ่ได้ผ่าบ่ได้หยัง มันเซาแล้ว บัดนี้นี่เนาะ ก็เลยรอคุณหมออีกท่านหนึ่ง คุณหมอสมองนั่นล่ะ ถ้าคุณหมอสมองมาตรวจกลับบ้านว่าให้กลับบ้านก็จะได้กลับ แต่ว่าหมอคนนี้เพิ่นบอกอยู่เด้อว่า อั่น ยากันชักที่หมอให้ก็กินส่ำที่หมอให้ ก็บ่ต้องไปกินเพิ่ม แล้วยานอนหลับ คันหลับอยู่ก็นอนหลับอยู่ก็บ่ต้องกิน มันสิยามเพิ่นว่า
อืมแม่น
แล้วทีนี้ยาแก้ปวด คันบ่ปวดก็บ่ต้องกินเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เว้าว่าให้กลับบ้าน ก็น่าจะรอหมออีกคนหนึ่ง เพราะว่ามันเพิ่นมีหมอสองคน มีมีหมอสมองอีกคนหนึ่ง
หมอสมองเขามาบัดนี้
เดี๋ยวเพิ่นก็มาตรวจ
อันนี้คือหมอโดยตรงเลย
แม่น เพราะว่าหมอคนนั้นเป็น
อันนี้เราหมอดูแลชั้นดูแลชั้นนะทั่วไปนะ
เพิ่นมา แม่นค่ะ ก็ต้องรอนะคะ รอ รอคุณหมอสมองมาตรวจ ถ้าจะได้กลับบ้านก็ ก็ก็น่าจะเบิ่งอาการแล้วน่าจะได้กลับอยู่ เพราะว่าก็ดีขึ้นหลายหลายอย่าง ก็เหลือแค่วิ่งแล้วก็เจ็บทางในนี่ล่ะ
ปกตินะครับอืม
แม่นนะคะ
ข้างในมันช้ำซื่อดอกมันตำกระแทกอะนะ
แต่ว่าล่าสุดคนไข้อยากเมือแรงแล้วตอนนี้
คือหน่อยเงี้ยเลย
เพราะว่ามื้อเช้านี้ลุกไปเข้าลุกมา อั่น เปลี่ยนผ้าแม่นบ่ บอกว่าให้เปลี่ยนกางเกงนะคะ เปลี่ยนกางเกงใน บ่บ่เปลี่ยนดอก ห่าได้เมือจั่งเปลี่ยนเทื่อเดียวโลดว่าซั้น โอ๊ย จักเพิ่นสิให้เมือบ่ให้เมือก็เปลี่ยนโลด ก็เลยว่า
อืม
ก็เลยเปลี่ยนผ้าปูเตียงให้ ก็ให้เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้ทาแป้ง
มาถึงเลย
บัดห่าได้เมือเพิ่นว่า บอกให้เปลี่ยนผ้าก็บ่อยากเปลี่ยนเด้อเดี๋ยวนี้ โอ๊ย มากินข้าวนะคะ
ใช้คนเฝ้าได้ยังไม่กินมาเนี่ย
กับข้าวของเราวันนี้คือซื้อมาหลายอย่างนี่คือสิกินเบิด อันนี้พี่ว่าเรากินข้าวเหนียว
เบ ยบางเดือนไปทำคือเอาสองกล่องเลย
บ่ว่าสิเป็นไผกินโลด
ไก่กรอบเทริยากิอันนี้พะแนงกับไข่พะโล้บ่
มา มา มารอเบิ่งโลดว่าสิเป็นผู้ใดกิน
พะแนงกับพะแนงอย่างนั้นพะแนงหมูกับไข่พะโล้
พะแนง พะแนงหมูบ่
อืมพะแนงหมูหรือพะแนงไก่วะ
กับ ไข่พะโล้
นั่นนะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไก่กรอบเทริยากิเป็นไก่กรอบไง
นี่แบบนี้ แบบนี้นี่ลุยกับอันมากี้มากเลยนี่ คนป่วยก็หลายหลายมากก็มีก็มี ส่วนผู้ใดไข้เพิ่นก็ให้เมือ
อืม
เบยก็น่ากินนะไก่ทอดแบบนี้
นี่ซีซีสวัสดิการ
อันนี้ก็เป็น
เอาอีกแล้ว
เป็นอัน เป็น
ไก่ย่างหาดาวอีกแล้ว
ร้านกับข้าวสวัสดิการอยู่ อยู่ตารางนี่อยู่ข้างหน้าอยู่หน้าตึกนี่บ่ไกลเดะ
ขนมยังกันเนี่ย
บ่ต้องย่างออกไปข้างนอกยาก อั่น กล้วยกวนแหม เจ้าเคยกินอยู่บ่ โอ๊ย มันแซ่บกะด้อ ได้กินแล้วสิติดใจ ว่าเจ้าบ่มักของหวานข้อยบ่มักดอก แต่ว่าข้อยมักกินไง
ถ้าว่าเรื่องของหวานพอได้แล้ว
เอ้า มันบ่ได้หวานขนาดนั้น เดี๋ยวชิมก่อน
มาทำไม
แซ่บบ่ ชิมก่อน ข้อยว่าเจ้าอยากอันนี้
นี่ละอาหารอาหารคนเฝ้าไข้
เออ อาหารคนเฝ้าไข้แต่ละมื้อ
คนเฝ้าคนป่วยจังซี่ล่ะ
แต่ว่าคนป่วยน่ะกินได้แค่ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อาหารอ่อนอ่อน
เป็นอาหารวะ
แบบนี้กินบ่ได้
เพราะเพราะยันยันมันย่อยง่ายนะยันแล้วแล้วบ่ย่อย
แม่นย้านมันบ่ย้านมันบ่ย่อย อยากกินข้าวผัดอยู่ แต่ว่าย้านมันบ่ย่อย เขียนมีว่ามันสิย่อยบ่ล่ะเอื้อยว่าซั้น ก็เลยว่าบ่ทันได้กินดอก
อืม
กินข้าวต้ม นี่ชิมก่อน อืม
ไม่กินแล้วเสียบในร้านนี้อ่ะชิมให้เบิ่งหน่อยมัน
ได้
ชิมให้เบิ่งมัน
ได้มาก
โอ้มันเป็นผู้กินสองกล่องเลย
ฮะอย่าบอกหลายถ่ายคลิปให้มันจบเด้อ คันว่าข้อยกินสองกล่อง มันเจ้าว่าเป็นใบบ่ บ่แม่นข้อยก็แล้วกัน
โอเคนะครับผม
อืม อันนี้ก็แบบอืม แบบนี้นี่เลยมากเลย
แซ่บเบิดบ่
จับดู
ให้อยากเฮ็ดนวลบ่
นัวนัวหวานหวานนะ
มาลุ้นพี่บัดจะลุ้นเอานี่สิแซ่บบ่นี่
อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้
ไก่ทอดน้ำปลา
อันนี้บอกตรงเลยว่าอยากจะสาขานี่ ว่าราศีดอกแล้วสาขาโลดเราไปงานเราสิกินเราสิกินดูนัวบ่
อืม นัวมาก
อ๋อได้การแล้วว่าซั่น
แซ่บ
บ่แม่นสาขานะโอ้โหกินบ่ได้เลย
อร่อยทุกอย่าง คนไข้กินข้าวได้คนเฝ้าก็กินข้าวแซ่บ
อืม
มื้อแรกอะ คนไข้บ่ได้นอนคนเฝ้าก็บ่ได้นอน ข้าวก็กินบ่แซ่บมื้อแรก
นอนก็หิวนอนก็หิวนอนติ
แม่นเพราะว่าเลาบ่นอนเลาเลานอนบ่ได้มื้อนั้น
นอนบ่ได้ มื้อแรกนอนบ่ได้เดะเพราะว่า
อืมบ่ได้นอนเลยล่ะ
มันเจ็บคิงพลิกไปพลิกมานอนบ่ได้มันเจ็บทีแรกนะ
เลาบ่ได้นอนเลยเทิง
แล้วก็โอ๊ยโอ๊ยอยู่หั้นแหละ
เทิงมันสิเป็นพิษอั่นในร่างกายเลาเนาะมันเลือดมันอั่นฟึดฟัดฟึดฟัดนั่นนะร้อนร้อนหนาวหนาวห่มผ้าห่ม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 ให้สามผืนโลดผ้าห่มว่าซั้น
อืม หนาวครับ
ห่มเข้าให้แล้วคราวเดียวร้อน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 เอาออกเอาออก <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยว่าอั่นเป็นหยังคือบ่นอนก็เลยว่ามันมันสิแจ้งแล้วเดะคือบ่นอนมันนอนบ่ได้หั้นเดะว่าซั้น
อืม
<laughs> ตาหลิโตนเนาะ เราก็เลยโอ๊ยบ่ได้นอนนำมื้อนั้น มื้อวะมื้อมื้อแรกเนาะตื่นเช้ามาจนสิหลับกลางอากาศเนาะอยากนอนหลาย โอเคนะคะสำหรับอาการโดยรวมก็ ดีขึ้นมากเดี๋ยวคุณรอคุณหมอมาตรวจถ้าคุณหมอให้กลับบ้านเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์คุณยายกัน
คุณยายโทรมาอยู่บ่
แม่นโทรมาถามว่าก็โทรมาถามก็เลยว่าหมอสมองบ่ทันมาตรวจรอหมอสมองมาก่อนไปพี่น้องกินข้าวก็สิรอฟังคุณหมอมาตรวจสิได้กลับบ้านบ่นะคะ
รอคุณหมอสมองประมาณ น่าจะประมาณห้าสี่ห้าโมงเนาะสิได้มาตรวจ
สี่ห้าโมงเพิ่นก็มา โอเคนะคะกินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันนะคะทุกคน
โอเคก็ก่อนลากันไปนะครับ
ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจขอบคุณทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลยโสธรนะคะ
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
อันนี้ก็แซ่บ